รวมพิกัดถนนคนเดินในเมืองอุบลและเมืองวารินกันกับสี่พิกัดรวมพลคนเดินชอบช็อปชอบกินและก็ชอบตี้ในสี่พิกัดนี้ทุกคนชอบไปที่ไหนเพราะอะไรบอกกันหน่อยในคอมเมนต์นี้เริ่มกับที่แรกเจริญศรีไนท์มาร์เก็ตแหล่งรวมสินค้าของเหล่าสายช็อปสายกินมีให้เลือกที่นี่แบบครบครบเสื้อผ้ารองเท้าและก็ของกินและก็มีบ้านลมให้เด็กเล่นด้วย มีร้านสะดวกซื้อและร้านสินค้าเบตเตอร์เลตมากมายมีที่จอดรถให้จอดแบบเหลือๆแถมยังเป็นตลาดสดขนาดใหญ่ซื้อของสดเข้าบ้านรวมสินค้าอาหารขายปลีกส่งออกมากมายครบจบที่นี่ในตลาดเจริญศรีพิกัดที่ สอง ถนนคนเดินริมมูลมีดีในเรื่องของบรรยากาศที่ติดริมแม่น้ำมูลอยู่ใต้สะพานขับรถผ่านคือเห็นเลย เป็นแหล่งรวมพลยอดฮิตของคนชอบช็อปมีหมดเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าสินค้าเบตเตอร์เลตและก็ของกินที่ให้เลือกอย่างหลากหลาย และในช่วงนี้อากาศกำลังดีมาเดินที่นี่ฟินแน่นอน ซื้อของเสร็จหาของกินต่อเขามีที่ให้นั่งทานจะนั่งติดริมน้ำหรือนั่งตรงนี้เขาก็จัดไว้ให้อย่างดี ใครมาที่นี่แล้วปวดเมื่อยตามตัวเขาก็มีร้านนวดให้บริการ เรื่องที่จอดรถก็มีให้แบบเหลือๆที่นี่เขาจะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เริ่มกันตั้งแต่ช่วงเย็นเลยพิกัดที่ สาม ตลาดสุนีเฟรียมาร์เก็ตเขาบอกว่าวัยรุ่นชอบมาที่นี่กันข้อดีของที่นี่หลักๆจะอยู่ใจกลางเมือง เป็นตลาดที่เปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มใครชอบตี้ที่นี่เขาก็มีรองรับแถมมีดนตรีสดเพราะๆให้ได้ฟังจิบเครื่องดื่มไปแบบเพลินๆเรื่องของกินไม่ต้องห่วงอยากจะกินอะไรแบบไหนที่นี่เขามีให้เลือกเยอะจริงๆสายคาวสายหวานคือจบเลยจะมาเดินช็อปเสื้อผ้ารองเท้ามีให้เลือกเยอะอยู่เด้อทุกคน เรื่องที่จอดรถก็สะดวกสบายแถมใกล้ห้างสรรพสินค้าสุนีทาวเวอร์อีกพิกัดที่ สี่ ตลาดไนท์มาร์เก็ต at ศูนย์การค้าอุบลสแควร์ที่นี่ก็จัดว่าครบไม่ว่าจะเป็นสายช็อปสายกินหรือซื้อสินค้าของใช้เข้าบ้านมาที่นี่ก็สะดวกเหมือนกันเพราะอยู่ใกล้บิ๊กซีเรื่องเสื้อผ้าที่นี่เขาก็จะฮิตกันมากเพราะมีให้เลือกอย่างเยอะใครชอบแต่งตัวมาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังเลย เรื่องของกินใครชอบแบบไหนมาที่นี่ชี้เอาเลยว่าจะกินอะไร จะเป็นตลาดโต้รุ่งปิ้งย่างแจ่วฮ้อนร้านนมครบหรือจะมานั่งชิลจิบเครื่องดื่มเขาก็มีเรื่องที่จอดรถก็สะดวกแถมที่นี่เขาเปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มแล้วใครชอบไปที่ไหนเพราะอะไรบอกกันหน่อยที่คอมเมนต์เพราะสนุกจะรีวิวบอกเลยว่าไม่ควรพลาด